วรรณคดีและวรรณกรรม เป็นมนุษย์หรือเป็นคน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประพันธ์ เป็นมนุษย์หรือคน ผู้แต่งพระธรรมโกษาจารย์ ซึ่งเรียนกันทั่วไปว่าท่านพุทธทาส หรือพุทธทาสภิกขุ ข้อคิด เป็นคำสอนสั้นๆ ง่ายๆ อ่านแล้วสามารถเข้าใจได้ไม่ยาก เป็นการเปรียบเทียบคำว่าคนและคำว่ามนุษย์ การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ควรปฏิบัติตนอย่างไร จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกอ่านออกเสียงบทอาขยานเป็นร้อยแก้วและร้อยกรองได้อย่างถูกต้อง 2. เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ความเพลิดเพลินสนุกสนาน ร่วมอนุรักษ์สืบสานการอ่านทำนองเสนาะ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้และข้อคิดที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน 4. เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมวิเคราะห์เนื้อหาในบทอาขยานและตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง ในส่วนของบทอาขยานเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนั้น ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังในทำนองเสนาะนะครับ จะมีเนื้อหาหรือทำนองท่วงทำนองการเว้นวรรคเป็นอย่างไร ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สาง เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิด ทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใคร ไม่อยากตก จงรีบยกใจตน รีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย
นะครับให้นักเรียน
พอเปิดมามันไม่มีอะไรน่าสนใจอะเหมือนเราอะ
อ่านนะครับเป็นทำนองเสนาะแล้วส่งเป็น
รออีกสัก10 นาทีเอ้ยไอ้ที่
คลิปเสียงหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอนะครับมาให้ครูทาง
เก่งๆได้ยัง
Google Classroom นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ